ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนเพิ่มยอดแชร์ใน TikTok ของเรากันนั่นเอง และวันนี้นะคะเราก็จะมาทดลองผ่านเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนั่นเอง ก็เป็นเว็บไซต์ที่เราได้ทดลองใช้งานกันมาสักระยะหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆให้เข้ามาลองใช้บริการตามกันนั่นเอง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็มาดูคลิปนี้ไปพร้อมกันเลย และขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้มา search คำว่า เค เอ็ม Social กันนะคะ เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็ให้กดสมัครใช้งานก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็มากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ตามช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็คลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลย และเมื่อเราสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลงชื่อเข้าใช้กันมาได้เลย ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นั่นเอง ก็เป็นเว็บไซต์ที่จะมาทดลองให้ดูกันวันนี้นั่นเองนะคะ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็จะคลิกไปที่ TikTok ของเรากันได้เลย แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปเลยนะคะ และในส่วนของบริการนะคะ ก็มีบริการหลากหลายมากมายให้เราได้เลือกใช้กันนั่นเอง เราก็สามารถดูเรทราคาการรับประกันความเร็วที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เลือกไปได้เลย และในส่วนของลิงก์นะคะ ก็ไปที่หน้า TikTok ของเรากัน เมื่อเลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการเพิ่มยอดแชร์ได้แล้วนะคะ ก็ให้คลิก Copy Link ไปที่ด้านบนได้เลย แล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นะคะนำลิงก์มาใส่ที่ช่องนี้ได้เลย และในส่วนจำนวนนะคะ ต้องการเพิ่มยอดแชร์เท่าไหร่เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ อย่างวันนี้เราจะเพิ่มไปสัก สองร้อย แชร์กันแล้วกันนะคะ ค่าเวลาเฉลี่ยในการทำรายการก็อยู่ที่ สอง ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายเนี่ยยังไม่ถึง สอง บาทกันเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อกดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการเช็คสถานะเพิ่มเติมนะคะ ก็ให้คลิกไปดูบอร์ดการสั่งซื้อกันได้เลย แล้วเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นค่าบริการบริการต่างๆ แล้วก็ลิงก์ที่เราได้เลือกทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ส่วนหมายเลขด้านบนนะคะ ก็เป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่เข้าใช้งานใหม่นะคะ หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็ให้คลิกมาเติมเงินกันก่อนได้เลย และเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมี สาม ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกอ่านวิธีการใช้งานที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครที่เข้าใช้งานเว็บไซต์นะคะ และเกิดปัญหาติดขัดอะไรก็สามารถแจ้งหรือติดต่อแอดมินกันได้ที่ปุ่มด้านข้างกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วเมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆให้เลือกแจ้งปัญหาลงไป และสำหรับใครที่ต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป จากนั้นก็ให้กดส่งตั๋วกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่ต้องการติดต่อแอดมินโดยตรงนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ไลน์แอดด้านบนตรงนี้ เพื่อติดต่อแอดมินกันได้นะคะ ก็จะมีแอดมินคอยบริการเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนั่นเอง และสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะ แล้วเกิดพึงพอใจชอบบริการ อยากแนะนำให้เพื่อนๆคนอื่นได้ลองเข้ามาใช้งานกันด้วย ก็ให้คลิกไปแนะนำเพื่อนกันได้เลย แล้วเมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็ให้กดคัดลอกลิงก์แล้วส่งไปให้เพื่อนๆได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ และสำหรับตอนนี้นะคะสำหรับใครที่เข้าใช้งานนะคะ และมียอดสะสมครบ ห้าร้อย บาทนะคะ ก็สามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนกันฟรีได้เลย ก็เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขจากทางเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกไปดูซีรีส์จีนกันฟรีได้เลย โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมกันเลยนะคะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ก็กลับไปที่หน้า TikTok ของเรากัน เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้มารีหน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดแชร์กันได้เลย ค่ะ และตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ายอดขึ้นเกินก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ทางเว็บไซต์ก็อาจจะใจดีแถมให้เราไปด้วยนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะคะ มาสมัครทดลองดูบริการกันก่อนได้นะคะ วันนี้ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ